สู้ค่ะ จ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็สิได้ขึ้นมาไฮ่พ่อแม่พี่น้อง ขึ้นมาไฮ่มาเล็มปาล์มพ่อแม่พี่น้อง มาจอบเบิ่งปาล์มก่อนเนาะค่ะเนาะ ว่าปาล์มสิสุกบ่พ่อแม่พี่น้อง ปาล์มก็บ่หลายดอกค่ะ พอได้ซื้อปลาทูป่นเนาะค่ะเนาะ พอดีพ่อบ้านเพิ่นก็สับลงแล้วพ่อแม่พี่น้อง โลนอากลากพ่อแม่พี่น้อง หน่วยโลน แม่บ้านก็สิเป็นผู้เก็บหน่วยโลนก่อนเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง เก็บหน่วยโลนกันค่ะ พุ้นนะค่ะ โลนอาญะ โอ้ย มื้อนี้ก็เป็นวันพฤหัสเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ หน่วยหมากปาล์มก็ตาแซ่บตาแซ่บพ่อแม่พี่น้อง สีแดงแต่ไว้ บ่เก็บบ่เสียดายพ่อแม่พี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ๆ นี่ค่ะ หน่วยปาล์มแต่หน่วยใหญ่ บ่เก็บก็เสียดายพ่อแม่พี่น้อง พ่อบ้านลาวสับอยู่พุ้นเนาะค่ะเนาะ พ่อบ้านเป็นผู้สับ แม่บ้านเป็นผู้เก็บหน่วยโลนเด้อค่ะเด้อ โอ้พ่อแม่พี่น้องบ่เก็บเอาจังไดเนาะค่ะเนาะมันเสียดายเนาะพวกนี้ตะหน่วยใหญ่ ปาล์มก็ใหญ่เร็วเร็วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คราวเดียวใหญ่สูงเทอเลอเนาะค่ะเนาะ มันสูงก็บ่ดีเดะพ่อแม่พี่น้องมันสับยาก หมากปาล์มก็บ่งามดอกค่ะ อัน ปาล์มก็เยิ้มเนาะค่ะเนาะตามก็เยิ้มบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่น ก็บ่หลายดอกค่ะ ซ้ำเห็นนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปลูกไว้ให้พี่เนาะค่ะเนาะให้อัน น้ำปลายางพี่ละพ่อแม่พี่น้อง ช่วงนี้อันกำลังฮอดหน้าแล้งใบยาง หน้าใบยางโลนพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งค่ะใบยางโลนพุ่นน่ะ ยางน้อยเนาะค่ะเนาะ ปาดมื้อนี้คือแดดเท่าแต่พ่อแม่พี่น้อง ขนาดอยู่โฮมก็ยังเอาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้เข้าหน้าร้อนแล้วเด้บาดนี้ ไปเบิ่งกันนะพ่อบ้านเราสับแล้วไป เคี่ยวติบัดนี้ เบิ่งแหน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยสูงปานต้นบักพร้าวเนาะค่ะเนาะ จังใดจักหน่อยก็สิได้โละถิ่มต่อพ่อแม่พี่น้องมันสูงคักมันสับบ่ได้เด้ค่ะเนาะ วันนี้พ่อบ้านเราสิเอาเคี้ยวดึง ฮ้อนบ่น้อเนาะทางบ้านพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เอาเนาะค่ะเนาะ มึงแล้วสิก่อถึงบ่พ่อแม่พี่น้อง แนวมันสูงคักแล้วเนาะค่ะเนาะว่าสิโละออกก็บ่ทันโละอยู่ค่ะ ก็เลยสับไปก่อน เบิ่งแม่บ้านสิพายางไปเบิ่งส้วมนี่พ่อแม่พี่น้อง สิล่ะค่ะถ้ามันต้นใหญ่ต้นสูงมันก็แซงใหญ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิ่งนี่ จักโลเนาะพ่อแม่พี่น้องว่านี่ จักโลนี่พ่อใหญ่แซงนี่ พ่อ25บ่ เต พ่อบ้านว่าประมาณ30ที่พ่อแม่พี่น้องนี่30โลเพราะว่ามันใหญ่เนาะค่ะเนาะ โอ้ยจะไม่ได้จังสี่เนาะ จัก7-8อันเนาะ อันนี้ต้นใหญ่ๆเด้อค่ะเด้อนี่ต้นสูงๆนี่ล่ะ เรากำลังสิซัวอีกอยู่ค่ะพุ่นสิได้คือบ่ได้ล้อรุ่นพ่อแม่พี่น้องพุ่น แนวอันสูงคักพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง จนว่าลิบเสียมจนว่าลิบอัน เราได้ต่อดามเอา มึงที่เราพ่อแม่พี่น้องปาดต้นบักพร้าวเนาะค่ะเนาะ ว่าเป็นต้นบักพร้าวแล้วนี่ หน่อยก็ตื้มกันนั่นแล้ว โอ้ยฮ้อนเขาโฮมเกินพ่อแม่พี่น้อง โลนก็เก็บทันตัวบัดนี้ โลนขูโขบโขบพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เอาซาเล้งมาใส่เนาะค่ะเนาะ มันบ่หลายเนาะค่ะมื้อนี้ มื้อนี้แม่บ้านไปเก็บหน่วยโลดก็เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อแซงว่าหันโลนอาญาว่าซ่านพ่อบ้านว่า พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็กราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเด้อค่ะเด้อที่มาเป็นกำลังแรงใจเนาะค่ะเนาะมาช่วย มา ส่งกำลังแรงใจให้เสมอมาพ่อแม่พี่น้อง แม่บ้านก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะแม่เด้อจ้าเด้อ คลิปนี้แม่บ้านก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ก็นะคะคลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ เบิดแล้วบ่ เอา <laughs> วันนี้แม่บ้านก็สิได้กล่าวเข้ามาสวัสดีค่ะ